โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ เพราะผม ADDGin วันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft Pixelmon ไม่ต้องเป็น mod Pixelmon ดิโอเค ตอนนี้ก็เช้านะครับ ระหว่างนี้ผมก็ รอ กาดอนจงเกิด วันนี้เราจะมาตียิมให้แตกเลย แต่ก็รอก่อน เผื่อกาดอนเกิด อู้แหลกเลย สู้กับ แมลงสาบ ไม่ใช่แมลงสาบอีกอะไรวะ ตัวอะไรสักอย่างอะช่างมันเถอะ มึนๆอยู่ ไม่ออกเลยหรอกาดอน กาดอนไม่ออกเลยหรอครับ ไม่ออกใช่ไหม ไปตีไปแล้วนะ ถ้าได้ไม่ออกจริงๆอ่ะ เราก็จะมาแคมป์ตรงนี้อยู่ดี แล้วก็เก็บ ระหว่างนี้เราก็เก็บเวลมันรอ ไม่ออกช่างมัน ไปฮิวเหล้า ไปทูเยี่ยมเหล้า เจอกันไอกาดอน ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด เสียงเริ่มแหบ เสียงผมแหบๆหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับผม Water Shuriken ไป ทางนี้ปะ ทางนี้ ทางนี้ ปลากัว ปลากัว โอ้ย ปลากัว ปลากัว ปึ๊บ โคตรเทหมา Water Shuriken เฮ้ย ไม่เปลี่ยนตัวด้วย ชิบหายแล้ว ไอตัวนี้มันฉลาด Shadow Sonic เฮ้ย ได้ damage กูถามจริง กี่คุงอะ มาตัวทอสู้ โคตรเจ็บ แตก ตัวน่ารัก Quick Attack ไม่นะ Water Shuriken อุ้ย โคตรพระเอก ตรงไหน พอปิดงาน Water Shuriken ได้ทีเดียวไม่ตายก็คือจบ นั่นแหละ ตาย จบแล้ว บอสยิมโหดเกินไป จิกมัน ขั้นแรกมันจะมาไดนาแม็กก่อน ที่จะรู้ อุ้ยแมลงไฟที่ผมอยากได้ อะไรแมงไอแมลงไฟ เจอกัน จะมาจับ รอนี่นะ กดจอยฮิวไว้หน่อยครับ มานี่เลยแมลงไฟ ไอเวน เวล18เจอกับไอ้นี้แล้วกัน จิกมัน โคตรแรง โอเค โอเค ควิกบอลมันต้องปาไปก่อนหน้านี้ ปาไป ไม่ติดหรอก turn ที่3แล้ว turn ที่4 turn ที่5โหโคตรแรง turn ที่6ใช้พลัง 1 2 3โอ้โห พลัง แอมบูโดเองอย่าเพิ่งตาย ไปเลย เกตบอล 1 2 3 4ได้แล้วครับผม สวยงาม น่ารักที่สุด อันนี้อยากตาย Water Shuriken สวยงาม ไปฮิวก่อน ก่อนที่จะมาสู้ยิม ผมจะใช้ตัวล่อ <laughs> จะส่งไอเป็ดนี่ไปก่อน โห ตัวนี้ Attack ดีมากอะแต่แค่ speed ช้าไปหน่อย โอเค นี่ทหารเรือที่อันนี้นี่ว่ะ เอ้ยเราบินขึ้นไปเลยก็ได้นี่หว่าเพราะว่าเราชนะตัวด้านล่างหมดแล้ว ถือว่าไม่โกงครับ กลางวันละ ไหนลองไปบินผ่านนี้ก็ลองเกิดก็ตกก็ Master Ball อะไรประมาณนี้ โอเค ไม่เกิด หัวหน้ายิ้ม รอก่อนนะฉันว่าฉันจะออกเป็ดขึ้น แกโดนฉันแน่ นกออฟ ไดนาแม็กอยู่แล้วสินะฉันรู้น่ะ แค่ไดนาแม็ก ไดนาแม็กสินะ ไดนาแม็กมันใช้ได้แค่3 turn นะ Quick Attack Ember ฮะ มันเป็นแผนนะ Water Shuriken ไปเลยเกคงอะ <laughs> มันเป็นแผนของฉันเองอะแหละ ตัวปลาหมึกนี่เป็นแผลอะไรวะ Water Shuriken ไปแล้วกัน ตัวอะไรโดนกระบองเพชรอยู่น่ะ ก็ไม่เท่าไหร่เฮ้ยอะไรอะทำไมมีออร่าม่วงๆด้วย Water Shuriken ไปต่อ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เราสู้ไม่ได้ อันนี้ไปเท่าไหร่ ไป6ลองดิ ลองปลา โง่ๆเลยเฮ้ยไม่ได้ถ้าปลาโง่ๆมันก็จะได้นี่ มันจะเป็นไอ้นี่เว้ยเขาจะเป็นบอลธรรมดาโอเคเขาบอกกัน ไม่ได้บอกไปอ่านในเว็บ เฮ้ยจะ ฮิวก่อนฮิวก่อนเร็วๆเร็วๆเร็ว บาย ไม่ก็หุบป้ากันแหละอะ แต่อยากได้การมากกว่าเอาจริงๆ ปีกปีกปีอันนั้นไปไหนวะ เอ้า เรียบอีกแล้ว น็อกออฟ โคตรแรง ไอเป็ดเองเริ่มมีประโยชน์แล้ว หรือว่าต้องจับตัวอีกตัวเดียวมาล่อ ใช่ใช่ใช่ถ้าเราล่อได้ ทุกอย่างก็จะสบายเว้ย รู้สึกได้เลย ทำอยู่ข้างบนแล้ว พระอาทิตย์อยู่ไหนวะ บอลอยู่นั่น เก็บไว้รอ 19 Water Shuriken ตาย 17ออก ฉันไม่ลงไปหรอกนะยังไงฉันก็ปาโดน Water Shuriken เฮ้ยไม่ตายท่าพื้นนี่หว่า Water Shuriken แตก ได้ดอกไม้ เฮ้ยนี่ เฮ้ย25ธาตุหินแพ้อยู่แล้ว Water Shuriken ได้อันนี้เอามา เฮ้ย ได้รู้ เมกา ฝนตกเหรอ ถามจริง โอ้โห เจริญ ไม่เกิดหรอกไอเวน ฝนตกอย่างนี้ ไม่เกิดหรอกครับ มานี่เลยมาเฮ้ย Water Shuriken ตีมาท่าไฟฟ้านะ <laughs> แซน โอ้โหโคตรเร็ว นกออฟ ควิกแอทแทก แตกหมด เอมเบอร์ เศร้า การอนก็เกิดไม่ได้ฝนตก เมกาก็ตีไม่ได้แพ้อีก ชีวิตเรา น่าเศร้าจริงๆ รอตอนนี้แป๊บหนึ่ง ถ้ามันเกิดก็อาจจะเกิดจริงๆ รอนานๆมันอาจจะบั่นทอนหัวใจ ไม่เกิดหรอกไอเวนพอเหอะ จบคลิปเหอะ จบคลิปอะไรอ่ะไม่ได้ตียิมไม่ไหวเลย ผมจะไม่จบ อยากเล่นอยากเล่น ผมว่าผมจะไปสู้อีกรอบ มีไอเทมอะไรช่วยไหม ใส่นี้ไปแล้วกันลูกโป่ง เพราะว่าใส่อันนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร Water Shuriken พอสองก่อน ไม่เข้าเลย Shadow Power ไอ้เคที่เก่งว่ะ จับแป้งดีกว่า เวล35อุ้ย แฮมโบโร นายเก่งมาก มึงเก่งเกินไป จิก ตาย ไม่ตาย ไม่ตายก็จับ ไปเลย อัตตาบอล ฉันเลิกนายแล้ว 1 2 3 4 โอเค เราจับตัวโง่ๆเวล35มาแบกทีม สวย แต่เกมของเราต้องเป็นตัวปิดฉาก แล้วค่อยสลับตัวมันมา ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไอประมาณนี้ ขอเรียงระดับก่อน เอาตัวเวลเยอะไปก่อน เฮ้ย เพราะว่ามันต้องไดนาแม็ก เอาอันนี้ไปก่อน โอเค มา เอมเบอร์ เอา มันใช้ดาว โอ้ โดนเหลี่ยม โอ้ เซตไอ้แขก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ ฮ่า ฮ่า มันหมดแล้วสินะ ฮะ ไม่เป็นไร knock off แต่มันก็แรงอยู่ดีอะ knock off Water Shuriken ตาย ปลาหมึกมาใช่ไหม ต้อง Water Shuriken หนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ส่งไอตัวนั้น ลงมา Water Shuriken แรงอยู่ ไม่ตายวะไม่ตาย เปลี่ยนตัวครับ ล้อหลอกล้อหลอก ไม่เข้าด้วย ถ้าอะไรได้ใช่บ้างไฟเตอร์มีไว้ โอเค ผมว่าผมต้องจบคลิปแล้วแหละ แพ้อีกแล้ว โอเคนะครับผมว่าจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป ขอบคุณครับบ๊ายบาย